สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับสี่กันยายนสองห้าหกเจ็ดบ่ายสี่โมงตรงครับมีข่าวความคืบหน้าบัตรคนจนผู้พิการนะครับรับเงินสดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ อันนี้จะรับวันไหนครับและต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ไหมวันนี้มีข่าวความคืบหน้ามาเล่าฟังครับขณะนี้มีรัฐบาลชุดใหม่แล้วนะครับ เพราะเมื่อวานนี้สามกันยายนสองห้าหกเจ็ด มีพระบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ นายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตรเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็เป็นอันว่า รัฐบาลชุดใหม่ได้รับการแต่งตั้งแล้วนะครับ ก็เหลือขั้นตอนคือรัฐบาลชุดใหม่ จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนการทำงานและขั้นตอนต่อไป รัฐบาลชุดใหม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งตามข่าวแล้วเขาบอกว่ารัฐบาลชุดใหม่จะแถลงนโยบาย ของรัฐบาลต่อรัฐสภาภายในไม่เกินสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ด หลังจากนั้นก็จะเข้าทำงาน และเมื่อเข้าทำงานรัฐบาลก็จะต้องเร่งสปีดเพราะว่ามีงานที่จะต้องสานต่อจากรัฐบาลชุดเก่าเป็นจำนวนมากและจะต้องทำงาน ให้เป็นไปตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาที่จะแถลงไวๆนี้นะครับ ส่วนบัตรคนจนและผู้พิการเงินสด หนึ่งหมื่น บาทกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นนะครับล่าสุดก็มีข่าวผู้สื่อข่าวไปถามท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ยอมรับว่าจะมีการจ่ายเป็นเงินสดภายในเดือนกันยายนอย่างแน่นอนแต่ว่าวันไหนนั้น ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่าต้องจะได้ทราบวันจ่าย หลังรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนนะครับเพราะว่าพอรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จแล้วก็จะเข้าไปทำงานพอเข้าไปทำงานก็จะไป เคลียร์เรื่องต่างๆและมีมติต่างๆออกมาหลังจากนั้นก็จะประกาศวันจ่าย ก็ พี่น้องผู้ถือบัตรคนจนและผู้พิการรับเงินสดหมื่นโอนเข้าธนาคารโอนเข้าธนาคารวันไหนนั้นรอฟังข่าวจากรัฐบาลหลังรัฐบาลแถลงนโยบายก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ คิดว่าช่วงครึ่งหลังของเดือนกันยายนจะทราบวันจ่ายนะครับและแน่นอนการจ่ายจะจ่ายไม่ช้ากว่าสามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดเพราะว่างบประมาณนี้เป็นงบประมาณของปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลต้องใช้งบไม่ช้ากว่าสามสิบกันยาหากใช้งบช้ากว่าสามสิบกันยาจะใช้ไม่ได้งบจะโดนตัดนะครับรัฐบาลคงไม่ยอมให้งบโดนตัดเขาคงจะต้องโอนไม่ช้ากว่าสามสิบกันยายนอย่างแน่นอนนะครับรอฟังข่าววันจ่ายใกล้จะทราบแล้วนะครับ ทีนี้ เกี่ยวกับการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลผู้มีบัตรคนจนผู้พิการจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลไหม คำตอบครับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วก็ลงทะเบียนให้เสร็จนะครับใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็ลงทะเบียนให้เสร็จยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์แอปทางรัฐให้ เข้าตรวจผลให้เป็นขั้นสามต่อไปใครที่ลงไปแล้วก็แล้วกันไปทำให้เสร็จแบบนี้ส่วนใครที่ยังไม่ลงเลยคือผู้มีบัตรคนจนและผู้พิการท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลเลยขณะนี้ไม่ต้องลงนะครับรอดูก่อน รอดูว่าท่านได้เงินหมื่นภายในวันที่สามสิบกันยายนไหม รอไปเรื่อยๆครับรอทุกวันทุกวันไปถ้ามีวันใดวันหนึ่งได้รับการโอนเงินหมื่นดิจิทัลได้รับการโอนหมื่นเป็นเงินเข้าบัญชีธนาคารสามารถถอนมาใช้เป็นเงินสดได้นะถ้ามีวันใดวันหนึ่งได้รับการโอนเงินไปแล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนเลยนะครับ ถามว่ารอจนถึงวันไหนรอจนถึงสามสิบกันยายนนะครับ หากภายในสามสิบกันยายนท่านได้รับเงินหมื่นโอนเข้าบัญชีธนาคารไปแล้วไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ แต่ถ้ารอจนถึงสามสิบกันยายน ยังไม่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนั่นหมายความว่ารัฐบาลเบิกจ่ายงบไม่สำเร็จ รัฐบาลเบิกจ่ายงบไม่สำเร็จงบปีหกเจ็ดจะโดนตัดไปท่านไม่ได้เงินสดครับเพราะฉะนั้น ถ้ารอจนถึงสามสิบกันยายังไม่ได้เงินโอน วันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาต้องไปลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับซึ่งการลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด ก็ใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน นะครับวันที่หนึ่งตุลาถึงสิบห้าตุลาเนี่ยก็ไปลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดได้ซึ่งเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนที่ไปรษณีย์ธกสธนาคารออมสินและศูนย์ดิจิทัลชุมชนทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นรอจนถึงสามสิบกันยาหากไปรับการโอน เข้าบัญชีธนาคารหมื่นหนึ่งตุลาถึงสิบห้าตุลาจึงไปลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับแต่ถ้าบัตรคนจนและผู้พิการท่านใด นะครับได้รับการโอนเงินหมื่นภายในไม่เกินสามสิบกันยาก่อนแล้ว การลงทะเบียนก็ไม่จำเป็นต้องลงครับ นี่คือเรื่องราวที่นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้สี่กันยายนสองห้าหกเจ็ดครับสวัสดีครับ